สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงการซื้อของออนไลน์นะครับ ผ่านทาง Facebook นะครับ เนื่องจากพ่อค้าเนี่ย ทำเว็บไซต์ไม่เป็นนะครับ ก็ อาศัยขาย Smart Watch เนี่ยผ่านทาง Facebook เป็นเพจนะครับ ซึ่งลูกค้าหลายท่านนะครับ ก็ บางคนก็ไม่กล้าที่จะโอนเงิน เพราะว่า กลัวโดนโกงนะครับ สำหรับการซื้อของออนไลน์ผ่านทาง Facebook หรือทางเว็บไซต์เนี่ย ส่วนมากนะครับก็จะเจอ Facebook ซะเป็นส่วนใหญ่ที่มันปลอมแล้วก็ทำขึ้นง่ายนะครับ มันมีมิจฉาชีพที่โกงเงินนะครับ วันหนึ่งก็ได้หลายตังค์นะครับ หาเงินได้เยอะนะครับสำหรับคนที่ทำอาชีพสุจริต แล้วก็ขายจริงส่งจริงเนี่ย ก็ทำให้ได้รับความเดือดร้อนนะครับลำบากนะครับ ลูกค้าไม่กล้าโอนเงินแล้วก็ไม่ไม่กล้าสั่งซื้อของนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำ เพจของ Facebook ของผมเองนะครับ เนื่องจากผมทำเว็บไซต์ไม่เป็นก็เลยใช้เป็นเป็นเพจทาง Facebook นะครับ การทำเพจก็ทำแบบมือสมัครเล่นนะครับ ไม่ได้ไม่ได้มีความรู้มากมายในตรงนี้นะครับ ถามว่าราคาถูกถูกไหมนะครับ ก็ถือว่าปานกลางนะครับ ยังสามารถถ้าเกิดว่าคนจะสามารถหาหาซื้อของถูกเนี่ย ก็ยังหาซื้อได้นะครับ ตามเว็บไซต์ก็จะถูกกว่า เนื่องจากต้นทุนของแต่ละคนของแต่ละร้านเนี่ย มาไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็อย่างเราเนี่ยก็ขายกลางๆ อาจจะ อาจจะไม่ไม่แพงไม่ถูกนะครับ ก็ ก็ถือว่าซื้อบริการแล้วก็ ติดต่อพ่อค้าได้ตลอดเวลานะครับ ในเพจนี้ก็ได้รับ แถบเขียวๆที่ขึ้น บอกว่า ตอบกลับไวมากต่อข้อความนะฮะก็คือไม่มีการที่จะไม่ตอบลูกค้านะครับ ถามมาตอบตอบทุกคำถามนะครับ ราคาก็เป็นกันเองนะครับ สำหรับชื่อเพจนะครับ เราก็สามารถค้นได้ใน Facebook นะครับ เป็นเพจที่ชื่อว่า Smart Watch นาฬิกาโทรศัพท์อัจฉริยะ ทับอุปกรณ์ ไอ ที ราคาถูกนะครับ เมื่อเข้ามาก็จะเจอหน้าอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพหน้าปกนะครับ ภาพหน้าปกจะพอดีกับขนาดของมือถือเลยนะครับ ถ้าดูในคอมก็จะจะล้นล้นนิดนึงนะครับ สำหรับข้างในนะครับก็จะเป็น จะมี การขายนาฬิกาต่างๆนะครับ นี่ร้านค้านะครับ ถ้าเข้าไปดูในร้านค้าก็จะเห็น Smart Watch หลากหลายรุ่นที่เรามีนะครับ ครับ เข้ามาดูในโพสต์ในเพจในเพจนะครับ ก็จะเป็น นะครับ เป็นรีวิวนะครับ ของลูกค้าที่ได้รับสินค้าจริงๆนะครับ เราไม่ได้ปกปิดชื่อของคนที่ได้รับสินค้านะครับ เพื่อความบริสุทธิ์ใจนะครับ แล้วก็จะเป็นหมายเลข อี เอ็ม เอส ที่เป็นการส่งจริงๆนะครับ จะแจ้งเรื่อยๆนะครับ จะมีหมายเลข อี เอ็ม เอส อี เอ็ม เอส นะฮะ บอกให้นะครับ เนี่ยฮะ เราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางเฉพาะบางรุ่นนะครับ เป็นรุ่นที่ต้นทุนไม่สูงมาก เนื่องจากถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ไปรับของหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้ของมันกว่าจะตีกลับมาต้องใช้เวลานานนะครับ ไม่รู้มันจะเกิดความเสียหายอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีการลงอัปเดตตลอดนะครับ เพจนี้นะครับเป็นเพจที่ขายจริงส่งจริงนะครับ ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ติดต่อกับพ่อค้าได้ตลอดเวลานะครับ ทางช่องแชทนะครับ เข้ามาดูในร้านค้าทั้งหมดนะฮะอันนี้ดูไม่ใช่นะครับ เข้ามาดูที่ร้านค้านะครับ ดูร้านค้านะครับ ดูร้านค้านะครับ ก็จะเห็นผลิตภัณฑ์นะครับ จริงๆแล้วมีมากมายหลายรุ่นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดนัดรับเนี่ย บางทีบางทีเราไม่ได้สต็อกทุกรุ่นนะครับ เพราะบางรุ่นเนี่ยต้นทุนมันสูงนะครับ ก็อาศัยว่าส่งตรงจากจากบริษัทหรือหรือตัวแทนเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของนาฬิกาโทรศัพท์ Smart Watch นะฮะนาฬิกาโทรได้นะครับ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่เพจนี้นะครับ ส่งข้อความทักแชทมาเลยนะครับ ไอ ดี ของพ่อค้า ไอ ดี ไลน์ ก็มีนะครับ เบอร์โทรก็มีตรงนี้นะครับ ดูหน้าเพจเลยนะครับ อันนี้ขายจริงส่งจริงนะครับ ไม่มีโกงนะครับ ถามว่าขายถูกขายถูกกว่านี้มีไหม ก็น่าจะมีนะครับ ขายแพงกว่านี้ก็มีนะครับ ต้นทุนของการนำเข้ามาแต่ละร้านจะไม่เท่ากันนะครับ ในส่วนของลิงก์เพจนะครับ ผมจะใส่ไว้ในช่องคำอธิบายนะครับของ YouTube นะครับ ก็สามารถเข้ามาที่เพจได้ตรงตรงลิงก์นั้นได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์แฟนเพจนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจในเรื่องของ Smart Watch นะครับ เราจะอัปเดตสินค้าใหม่ๆตลอดเวลานะครับ สำหรับวันนี้ก็แนะนำเพจไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ